สวัสดีค่ะ
ผมบ่าวหนวด
กับยิ้มเด้อจ้า ว่าหันไปซื้อหมูกระทะเด้อจ้า ราคา 99 บาท เพิ่นจะอยู่แถววัดแสนเด้อค่ะ ถ้ามาจากสถานีรถไฟของวาริน จะเลี้ยวซ้ายขวา <laughs> เลี้ยวขวา แล้วก็จะพ้อฮ้านเพิ่นเลยเด้อจ้า อันเจ้าของฮ้านกะงามค่ะ เพิ่นก็เว้าดีเว้าม่วน เพิ่นอนุญาตให้ถ่ายนำ แต่ว่าคลิปที่เพิ่นเว้ามันบ่สมบูรณ์แบบแหม หมายถึงว่าเมมอีหล่าเต็มหรือจั่งใดก็บ่ฮู้เด้อจ้าเด้อ นี่มาซื้อผักเพิ่มนะคะ ฝากฮ้านได้เด้อจ้า ฮ้านอยู่ซอยหยังคะนี่ เทศบาล 13 วารินเด้อจ้า อันนี้ซื้อผักเพิ่มจ้ะ เอาถั่วงอก 10 บาท แม่ ปอเจริญเนาะ อ๋อ คุณ ป้ายเพิ่นแบบสูงเด้อจ้ะ แม่นค่ะ ค่ะ
ก็จะเปิดแต่ตอนเย็น
อ๋อ เริ่มเปิดกี่โมงคะ
ประมาณ 3 โมงครึ่ง
3 โมงครึ่ง ถึงกี่โมงคะคุณแม่
ที่ก็ 4 ทุ่ม
4 ทุ่มนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันเพิ่นทำงานเนาะ จ้ะ เพิ่นเฮ็ดงานเด้อจ้ะเด้อ ค่ะ เป็นซื้อมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ พบกับบ่าวหนวดพาชิมครับ
นี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มสไตล์ยิ้มเด้อจ้า เพราะว่ามักเผ็ดแห้ง รสจัดแห้ง เอาแบบแซ่บๆ ยุบๆ เลย I need somebody who can แค่หยังบ่าวหนวด
อ๋อ เด็กกวนบักพริก
เด็กกวนบักพริกอีกแล้วครับท่าน
มีหยังหลายมื้อนี้
เออ
แจ่วคือเก่าละ
แจ่ว แจ่วหยังละบ่าว
โอ้ย แจ่วเนื้อย่าง
พริกนะคะ กระเทียม มักหลายใส่หลาย มักหน่อยใส่หน่อย อ้าว โรยลงไป อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ยิ้มเด้อจ้ะเด้อ
พอยัง
พริก กระเทียม น้ำกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะน้ำตาล
ใส่หมดแล้วเนาะ
เอาลูก
แบบจวด
น้ำตาลนะจ๊ะเด้อ ถ้าผู้ใดบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่หลายค่ะ
มื้ออื่นบ่ต้องบอกครับ แสบดาก
น้ำส้ม ตับลงไปจะได้ไม่เปลืองมะนาวมาก น้ำปลา บ่บอกยี่ห้อดอกเด้อ แต่ก็แซ่บ ขาดไม่ได้ อย่างหนึ่ง บักนาว สิโตนคนปลูกเด้อจ้ะ บักนาวซื้อมา 16 หน่วย 10 บาท สิโตนคนปลูกแฮงและน้ำแบบหลายเด้อจ้ะ เวลาว่าบักนาวมันมีน้ำหรือมันบ่มีน้ำ เวลากดเข้าไปมันจะเป็นแนวนี้จ้ะ มันจะนิ่มๆ นิ่มๆ แต่ถ้ามันบ่มีน้ำปุ๊บ เวลาเฮากดเข้าไปเปลือกมันจะแข็งๆ จ้ะ
ซอสพริก
โน ไม่ใช่ซอสพริก
ซอสมะเขือเทศเอาไหม
โน ผงนัว เอาอ้ายฝา
ฝาอยู่นะครับ
โอเคค่ะ
เก็บไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อำนวยความสะดวก
แล้วก็ แซ่บก็กิน แต่ปกติอะผู้ใดชิมก็จะว่าแซ่บจ้ะ แล้วก็มาตบท้ายด้วยบักนาวเด้อจ้าเด้อ มะนาวค่ะ จวด แล้วก็ปั่นอีกรอบหนึ่งค่ะ แซ่บบ่ แซ่บบ่
เตรียมจานมาเลย จะแซ่บ
มันก็จะได้น้ำจิ้มอั่วซั่วจังซี้เด้อจ้า ว้าว น้ำจิ้มนะ
หลายครับผม
หลาย แซ่บ สูตรบ่มีตายตัว หน่วยเดียว จะบอกว่ามันแซ่บแฮง เหงื่อแตกเลย ทรงผมบ่าวหนวดเด้อจ้าเด้อ ยิ้มก็เป็นคนตัดให้ โอ้ย กวนคักว่ะ อ่ะ ดีเป้ย เป้ยไปเลย เป้ยไปค่ะ มีฮอยบากพร้อม
ครับผม พอวัยรุ่นเป็น 10 ก็แล่นหนีคือเก่า
บ่ต้องไปใกล้เขา เดี๋ยวมันจะถืก บ่าวหนวดเฮ็ดหยัง
ยิ้มหวาน
กินน้ำแดงเนาะ กระทะ หมูกระทะ มากินอยู่บ้านมันก็จะหน้าตาบ่ค่อยสวยหรูเหมือนไปกินอยู่ฮ้านเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าปลอดภัยเนาะ ช่วงนี้โควิดกะนั่งกินอยู่บ้านไผบ้านมันจะดีกว่า แต่ว่าเพิ่นก็จะมีแบบขายให้เป็นโล โลละ 99 บาท ผักกะขายบ่แพงจ้ะ 5 บาท 10 บาทจ้ะ กะขายบ่แพงเนาะ กะฝากฮ้านเพิ่นไว้นำ แต่ว่ายิ้มกะจะบ่ได้อิหยังดอกจ้ะ คือว่ากะหิว กะมารีวิวให้เบิ่งซื่อๆ กะรีวิวน้ำจิ้มยิ้ม ยิ้มนำ เออ
พาชิมคือเก่าครับ มื้อนี้
ค่ะ
หมูกระทะครับ บ่มีหยังหลาย
ค่ะ วารินนี่ล่ะจ้า มื้อนี้ก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มให้เบิ่งส่ำนี้ แล้วก็หมูกระทะกะ
ซื้อเข้ามาคือเก่าครับ ลองเบิ่งครับ ร้านเขาเจ้าก็อยู่ตรงสี่แยกวัดแสนครับ มาจากสถานีรถไฟก็คือว่าเลี้ยวขวา ออกไปทางสี่แยกศรีเกษ อยู่ซ้ายมือ
อุดหนุนคนบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ คือคนวารินนำกันนี่ล่ะค่ะ
เดี๋ยว
หิวแล้ว เดี๋ยวส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า กินแล้ว
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
ครับผม